สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Ark Survival หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ ที่เราจับสัตว์พื้นฐานอย่างในการฟาร์มเหล็กไปนั่นก็คือแองกิโลซอรัส ต่อมาจะเป็นในส่วนของ EP นี้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือการหาสัตว์มาลงบอสนะครับ หรือจัดเซตลงบอส นั่นก็คือการหาจับ T-Rex แล้วก็ Yutyrannus นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวมีขั้นตอนหรือวิธีการเตรียมอุปกรณ์ยังไง เดี๋ยวเราไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย โอเคครับ ก่อนไปนะครับ ผมขออวดบ้านนิดนึงนะครับ ที่ผมเสียเวลาในการ ฟูมฟัก ฟูมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ นี่ครับ เป็นบ้านหินนะ มีระเบียงน้ำนะครับ มีโซนนั่ง VIP นะ ก็เป็นโครงสร้างที่ผมคิดมามั่วๆนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะ มาหมุนรอบๆนะครับ มีเตาย่างเนื้อ มีตู้เย็นนะ มีประตูตรงนี้นะ นี่ก็มีโต๊ะเคมีนะครับ มีสายไฟ มีเครื่องปั่นไฟ แล้วก็เอาเตียงนอนไว้ข้างบนนะ นอนบนคานบ้านไปเลยนะฮะ จังหวะนี้ บ้านก็ประมาณนี้นะ บ้านแบบอยู่ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ ตามท้องเรื่องนะครับผม ไปเตรียมของกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยหาเบอร์รี่ดำกับเนื้อเน่ามาทำ narcotic ไว้ก่อนเลยนะครับผม นะ ในการทำลูกดอกยาสลบ ยาสลบวะสั้น แล้วก็ craft ลูกดอกยาสลบรอเลย นะ โอเคครับ ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกนะครับที่ผมเตรียมนะ ก็จะเป็นในส่วนของ crossbow นะครับ แล้วก็ลูกดอกยาสลบนะ ประมาณ 200-300 นะครับ แล้วก็ cryopod นะ สามารถ craft ได้ที่เสา transmitter นะครับ หรือเสา warp นั่นเอง นะ แล้วก็ผมจะเตรียมในส่วนของ Foundation แล้วก็เสา 3 เสา แล้วก็บันได 9 ชิ้น แล้วก็ ประตู Door Frame เนี่ย 26 ชิ้นนะ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเอา narcotic ไปด้วยนะ เผื่อเอาไว้เวลายิงสลบปุ๊บเราก็ต้องให้มันนอนนะ โอเค เดี๋ยวเราเอานกเนี่ยไปบินสำรวจ ผมก็บินหามาสักพักแล้ว ก็ ตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทีเล็กจะเกิดนะ ก็แบบช่วงริมๆนะ ตามป่าตามอะไรเงี้ย ผมเจอแล้ว ผมจะเน้นจับทีเล็กที่เป็นสัตว์ที่เป็นไฮเลเวลนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 150 นะ ผมเจอแล้ว นะ ก่อนอื่นเลยหาที่แอบนกดีๆนะ แล้วเราก็ วาง ในส่วนของกรงจับสัตว์นะ ก็หาที่ที่มันเป็นทำเลดีๆเหมาะๆเนาะ เอาเป็นตรงนี้ละกันนะครับผม โอเคครับ หลังจากเราวางบันไดเรียบร้อยแล้ว เราวิ่งซัดเลยครับ จังหวะนี้ มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว เก็บเวลก่อน เก็บเวลก่อน โอเค อ่ะ มันอยู่ในป่า ป่ะ ทุกคนลุยกัน แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆเนาะ ให้มันเห็นเรา ให้มันแห่ใส่เราทีนึงนะ ขออภัยในความที่การ์ดจอกากนะครับ เหมือนแบบ render ภาพไม่ทันก็ภาพเป็นดินน้ำมันนิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่รู้วิธีการจับก็พอ <laughs> โอเค เดี๋ยวใครใจดี donate อัปเกรดคอมให้ผมก็ขอบคุณครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ฐานแฟนคลับยังไม่มีก็เราก็ทำแบบนี้ไปก่อนเนาะ เราก็เริ่มต้นจากศูนย์นี่แหละเนาะ ไป เริ่มต้นจากคอมกากๆเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค มาแล้ว ยิงเลยอ่ะ เราก็ยิงไปเลยนะ เวล 150 ก็น่าจะยิงนานอยู่ ยิงประมาณเกือบ100ดอกได้นะ ถ้าเป็น Official นี่ น่าจะยิงนานนะ แต่ว่าผมมีปืนนะเนี่ย ไอ้เขาเรียกไงนะ long neck อะ ไรเฟิลอะ ที่มันใส่ลูกดอกสีขาวได้อะ อันนั้นจะสลบไวนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันสลบเลยละกันเนาะเรียบร้อยสลบแล้วนะ ทีนี้เราก็เอา narcotic ที่เราเตรียมมาตะกี้เนาะ เอาไปใส่รอไว้นะ กันมันตื่นนะ แบบเราต้องคอยป้อนนะ เวลาค่าสลบมันลดอ่ะ ผมก็เตรียมมาแล้วนะ ก็เตรียมใส่ให้มันสัก 200 ถังละกัน โอเค ใส่ไว้ ทีนี้เราก็รอดูว่ามันจะหิวเมื่อไหร่นะ ก็ให้มันลดสัก ถ้าเป็น Official นี่ก็ให้มันลดสัก1,000นะ หรือให้มันลดหมดหลอดเลยแล้วเราค่อยเติมเนื้อนะ ก็จะแนะนำให้เป็นเนื้อพามเนาะ จะดีที่สุดเนื้อน่องนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปหาตัวอีกเพศหนึ่งนะ จะหาตัวเมียนะ เอามาทำพันธุ์ที่เอาไว้ลงบอส ผมเจอละ โอ้โห มันช่างบังเอิญเหลือเกิน โอ้โห เวล103 เอ้ย เวล320เลย พอดีว่าผมปรับความโหดประมาณคูณ100ไง ก็เลยแบบ โอ้โห ก็เลยได้สัตว์เวลเยอะเลย โอเค โอเคครับ ต่อมาจับตัวเมียกันนะ ตอนนี้มันก็เดินไปนู่นนะ ผมต้องไปลากมันมา เดี๋ยวผมต้องช่วยมันสู้กับตัวอื่นก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายเอา โอเค เราต้องดูเชิงกัน ดูเชิง ดูเชิงอะมันเชิงหนาเชิงหนาครับเชิงหนา มายิงสู้ไปช่วยมันนะครับ เดี๋ยวมันแตก เจอคาโน่ครับตอนนี้แล้วก็ น้องหางตุ้มผู้น่ารักของเรานะครับผม ช่วยเขาไป เอ้า ช่วยมึงนะเนี่ยมึงกัดกูทำไม โอเคเราต้องช่วยเขาครับไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้จับนะ โอเคช่วยก่อนช่วยก่อน นะครับบางทีเซิร์ฟไหนปรับสัตว์คูณเยอะก็จะเจออุปสรรคที่เรียกว่าสัตว์มัน มารุมมาตุ้มกันนะครับ แล้วเราจับสัตว์ที่เราต้องการไม่ได้นะ โอเคหาเคลียร์ทางให้เขาก่อน โอ้มา โอเคครับถึงเวลาที่เราจะลากเขาเข้า นรกนะครับหรือกรงของเรานั่นเอง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอเคลาก อ้าว พอดีว่าผมยิงพาราซอทิ้งไว้ โอเคถือว่าเป็นเหยื่อที่ดี เขากรงมาเรียบร้อย เตรียมยิงเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ เราก็รอเหมือนตัวแรกเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจับ2ตัวนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปบินหาเจ้ายูไทเรนัสกันต่อนะ โอเคก่อนอื่นต้องจับไอ้พวกนี้ก่อน นะระหว่างรอมันหิวนะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปหา เนื้อน่องมารอไว้นะเพื่อที่เนื้อน่องเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะเปอร์เซ็นต์การจับมันจะไวขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่มันจับเสร็จกันเลยดีกว่า หลังจากจับแล้วเนี่ยเรามาดู stat กันว่า stat top หรือเปล่านะเราดูง่ายๆคือดูเลือดกับ damage เนาะ T-Rex เนี่ยส่วนใหญ่จะดูเลือดกับ damage นะถ้า damage 800ขึ้นเนี่ยคือเอาไปทำพันธุ์ได้สบายๆนะเลือด 10,000 ขึ้นเนี่ยเอาไปทำพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอีกตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้ผมก็รอยันดึกเลยนะเหมือนแบบเวลมันเยอะแล้วมันหิวช้าแล้วก็เหมือนแบบ ใส่เนื้อน่องไปแล้วแล้วมันเปอร์เซ็นต์มันขึ้นน้อยเนาะก็ด้วยความที่เวลมันเยอะนะครับ สังเกตง่ายไดโนเสาร์เนี่ยถ้ายิ่งเวลเยอะเนี่ยจะ tame นานขึ้นนะ ง่ายๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปหายูไทเรนัสกันต่อเลยดีกว่า โอเคครับทีนี้ผมก็บินมายันเหนือเลยนะก็โอบินมาซ้ายมุมเลยนะก็ลองหาตามป่าแล้วไม่เจอนะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกยูไทเรนัสเนี่ยมันจะชอบอยู่กับลูกน้องมัน3ตัวนะอยู่กับคาโน่เนี่ย ตรงภาคเหนือมันจะมีเห็นไหมมันจะอยู่กับลูกน้องมัน นะเดี๋ยวผมต้องหาวิธี ให้มันแยกออกจากกันหรือไม่ก็เดี๋ยวผมลากเข้ากรงเลย3ตัว4ตัวเลยนะลากทีเดียวเลยเดี๋ยว หาวิธีเคลียร์ก่อน โอเคครับ พอทีเนี้ยสัตว์ตัวอื่นมันตายหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราหาทำเลดีๆเนาะ รักษาระยะห่างแล้วก็วางกับดักเลย ไป วางกัน โอเค เรียบร้อยแล้วสูตรเดิมนะ ไปลากมันมา ลากมาให้หมดเลยก็ได้นะ โอเค อันนี้เป็นวิธีของผมนะ หรือใครจะมีวิธีอย่างอื่นหรือสไตล์แบบอื่นก็แล้วแต่พวกเราแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะ ตั้งแต่เล่น ARK มานะ ก็เป็นประสบการณ์เนาะ เอามาแบ่งปันกัน ไป ทีนี้พอเราลากมันเข้ามาได้แล้วนะ ก็ยิงลูกน้องมันก่อนนะ ให้ลูกน้องมันสลบก่อนนะ แล้วก็เหลือลูกพี่มันตัวสุดท้ายแล้วเราค่อยยิงสลบทีหลัง โอเค สลบแล้วนะ ก็วิธีเดิมเลยก็คือติ๊กไว้ก่อน โอเค เหมือนเดิมนะ รอให้มันหิวนะ ถ้าใครเล่น Unoff ก็จะสบายหน่อยก็จะเทมไวเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น Official เนี่ยจะเทมค่อนข้างนานนะ ต้องรอให้มันหมดหลอดเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นซิงเกิลไง มันก็จะเทมไวหน่อย เพราะว่าผมปรับให้มันเล่นง่ายเนาะ โอเค แล้วก็เพื่อนๆก็ไปหาเนื้อน่องมารอ เหมือนเดิม สเต็ปเดิมครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดไปตอนที่จับเสร็จเลยเนาะ เรียบร้อยนะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้เวลเยอะอะไรเนาะ ก็จับไปก่อนเนาะ เอาเป็นแบบว่าเป็นแนวทางนะ ก็ตัวนี้เน้นให้ดูในส่วนของเลือดกับ stamina นะ เพราะว่าเราจับไปเนี่ยเราจะไปเน้นอัพเลือดกับ stamina นะ เพื่อใช้ในการลงบอสนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปอธิบายกันที่บ้าน กลับบ้านก่อน มาเรามาสรุปกันนะ ก็ T-Rex เราต้องจับ ที่เป็น High Level นะ ตัวผู้และตัวเมียนะ ให้เราเน้น stat ตัวผู้นะ เวล 140 ถึง 150 ขึ้นไปนะ เน้นเลือดแล้วก็ damage นะ เลือด 10,000 ขึ้นนะ แล้วก็ damage 800 ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเมียเนี่ยผมเหมือนเซิร์ฟผมปรับเยอะเกินนะ มันก็เลยเวลมันเลยเติดแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเป็น ตัวอย่างไว้ก่อนนะ แต่ให้คิดเสมอว่าเอาตัวผู้เป็นหลักเนาะ เอาตัวผู้เวลเยอะกว่า แล้วก็ตัวแม่เนี่ยเอาเป็นใกล้เคียงนะ เป็น high level เหมือนกันนะ ก็โอเค ก็ตั้งชื่อตอนนี้ ตั้งเป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ damage 800 เลือด 10,000 ขึ้นเนาะ นะ ถ้าจะใช้ลงบอสนะ ตั้งชื่อแม่ mom นะ หรือถ้าใครที่จะขี้เกียจทำพันธุ์นะ แบบอยากรีบลง เพื่อนๆสามารถไปไล่จับ T-Rex ตาม map แบบว่าจับ high level เอ้ย high level อะไร high level ให้หมด นะ จับมาประมาณ 20 ตัวนะ แล้วก็เอามาอัพเวลเองนะ แล้วก็มาอัพเลือดกับ damage เองนะ ให้ได้สัก 50,000 ถึง 80,000 หรือ 100,000 แต่ว่าผมแนะนำทำพันธุ์ดีกว่า ไม่งั้นลงไม่ไหวนะครับ ถ้าไปจับมาเล่นเองเนี่ยก็น่าจะลงได้แค่พวกแกมมาหรือเบต้าแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลยนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ Yutyrannus นะ ก็ที่บอกไปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นในส่วนของเลือด กับ stamina ที่เราเน้นนะครับ หรือ damage บ้างก็ได้นะ เอาไว้แบบป้องกันตัวเองนะ เวลาลงดันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวต้อง craft อานก่อน เราได้อานครบแล้วนะ เรามาดูกันนะ ว่ามันใช้ skill ยังไงนะ การกดตัว C เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม buff นะครับ จะเพิ่ม damage 25% แล้วก็ความทนทานให้กับไดโนเสาร์ เราจะเห็นมุมขวาเห็นไหมครับ เพิ่ม damage 25% แล้วก็ความทนทานหรือความอึดนะ คือ resistance นั่นเองนะ ประมาณนี้เลย ก็อยู่เป็น buff นะ ก็จะให้เพื่อนอีกคนเนี่ยกด buff ไปเรื่อยๆ ส่วนคลิกขวานะจะเป็น skill debuff ในการแบบทำให้สัตว์ตัวอื่นเนี่ยแบบติดหวาดกลัวนะ ใช้ได้กับสัตว์ที่มี ขนาดตัวกลางไปถึงเล็กนะ ขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้นะครับ ใหญ่นี่จะได้เป็นบางตัวนะ คิดอย่างนี้นะ เห็นไหมจะติดสถานะหวาดกลัว นะ ประมาณนี้ เนาะ สรุปสั้นๆ ง่ายๆได้ใจความ โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ของ EP สุดท้ายนี้เนาะ ก็เป็นพื้นฐานการเริ่มต้นการใช้ชีวิตนะครับ ว่าควรทำอะไรบ้างนะ ก็คือวิธีการจับสัตว์นะ ว่าสัตว์พื้นฐานเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่ยังตามผมอยู่ถึงอาจจะ 1-2 คนก็ขอบคุณมากๆเลยครับ